สวัสดีค่ะ วันนี้เซลล์ปูนะคะเต็นท์รถดีเดย์ค่ะ จะมาแนะนำเรื่องการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นนะคะ อันแรกก็จะเป็นน้ำมันเบรกแล้วก็ระดับน้ำที่ปัดน้ำฝน ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นหม้อน้ำแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ค่ะลูกค้า อันนี้เรามาเริ่มต้นที่น้ำมันเบรกนะคะ ลูกค้า จริงๆแล้วมันจะต้องอยู่ระดับ max นะคะ เส้นนี้ แต่อันนี้ถึงว่ามีไม่ถึงแต่ก็ไม่ได้ระดับไม่ได้น้อยนะคะ ต่อไปเป็นอันที่2นะคะ ลูกค้า อันนี้เขาเรียกว่าระดับน้ำปัดน้ำฝน อันนี้เราจะขาดไม่ได้นะคะ เราต้องเช็ค เราต้องใช้รถใช่ไหมคะ เวลาเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เกิดเรามันมีขับไปแล้วมันมีโคลนมีอะไรกระเด็นเลอะขึ้นมาที่กระจก คือเราก็ต้องมีน้ำเนี่ยเอาไว้เพื่อที่จะได้ชะล้างให้มันสะอาด ต่อไปเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะคะ คือการเช็คน้ำมันเครื่อง ก็โดยการที่ดึงตัวนี้ออกมา คืออันนี้จะเป็นสีน้ำมันเครื่องที่โอเคนะคะ ปกติอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเริ่มไม่ค่อยจะดีหรือว่าเกิน 50,000 กิโลไปแล้วนี่มันจะเริ่มเป็นสีดำคล้ำ แล้วก็เราจะต้องดูน้ำมันเครื่อง คือเราต้องเช็คนะคะ ลูกค้าไม่ให้มันแบบว่าสีดำหรือต่ำกว่าตรงกลางนี้ คือถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าเพื่อแบบว่าเครื่องยนต์ของเรานะคะ ลูกค้าจะได้อยู่กับเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าต่อไปเป็นแบตเตอรี่นะคะ ลูกค้า ซึ่งปกติแล้วแบตเตอรี่นี้ก็จะมีแบบน้ำแบบกึ่งแห้งแล้วก็แบบแห้งนะคะ แต่ว่าของเราเตรถดีเดย์ลูกนี้คือแบบแห้งค่ะ คือแบบแห้งนี่ก็คือมันจะมีอายุการใช้งานคือ 2 ปีนะคะ ลูกค้า คือลูกค้าออกรถของเราไปจากดีเดย์เนี่ยลูกค้าก็คือใช้ไปเลย 2 ปี คือคุ้มมาก ต่อไปเป็น หม้อน้ำนะคะ ลูกค้า อันนี้คือเราจะเช็คนะคะเนี่ยต้องให้เติมอยู่ประมาณนี้นะคะ น้ำคือเราจะไม่เติมจนเต็มหรือล้นออกมานะคะ เพื่อว่าให้มันมีที่ระบายอะค่ะ เวลานั้นจะได้ไม่เกิดแรงดันขึ้นมา ก็คือเติมประมาณนี้ เช็คดูทุกวันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้เยอะหรือไกลมากก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง ต่อไปก็จะเป็น coolant ซึ่งเติมน้ำมันหล่อเย็นนะคะ ลูกค้า ก็จะต้องให้เนี่ยค่ะ เติมให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะต่อไปก็จะเป็นเช็คลมยางนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นรถเก๋งนี่ก็ลมยาง ด้านหน้าเนี่ยค่ะล้อหน้าก็จะเป็นอยู่ประมาณ 32 ค่ะ แล้วล้อหลังก็จะอยู่ประมาณ 30 ที่มันเติมไม่เท่ากันเพราะว่าด้านหน้านี้มันจะมีรองรับห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าก็วันนี้ก็เป็นการแนะนำเล็กๆน้อยๆของปูนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อลูกค้าไม่มากก็น้อยนะคะ ลูกค้า แล้วถ้าเกิดว่าคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ